โอเคนะครับ หลังจากที่ผมไปหว่านแหมาแล้วนะโอ้มันก็เยอะเกิน ผมก็แวะมาทานข้าวนะครับ อยู่ที่ร้านป้าอะไรครับ อยู่ที่ร้านป้าเล็ก <coughs> ครับผม ทีเนมอนบอกว่าเป็นร้านเด็ดร้านดังนะ แต่ว่าดูแล้วน่าจะใช่แหละข้าวเยอะขนาดนี้ผมน่าจะกินแบ่งกิน3 คนนะน่าจะหมดอ่ะจานเนี้ยป้า โอ้ย เยอะเกิน จะกินยังไงหมดแล้วเนี่ย ถ้าปกติป้าขายจานเท่าไหร่นะจานนี้ โอ้ย ตาย จะกินยังไงหมดแล้วเนี่ย